สวัสดีครับ จีเอ็ม artto มาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับตู้ปืนนะครับ Weapon Royale ของเรานั่นเองนะครับ ก็กำลังจะเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยพิเศษกว่ารอบอื่นนะครับ ก็คือจะเป็นรอบเอาปืนเก่าๆมานะครับ ซึ่งมีปืนดีๆอยู่ด้วยนะครับ อย่างซอง Red Eye นะครับ ต้องบอกว่าปกติแล้วกดผิดอีกแล้วนะครับ ตัวปืนเก่าๆเนี่ยเวลาที่มันออกจากตู้ไปเนี่ยมันจะไปลงกล่องนะครับ ซึ่งตัวกล่องอาวุธเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีการันตีนะไม่มีการันตี คือน้องไม่รู้หรอกว่าน้องต้องหมุนไปขนาดไหนนะครับ น้องถึงจะได้ของที่เป็นถาวรนะ แต่ว่าในตู้นี้นะครับ ในตู้นี้เวลาที่มันมาอยู่ในตู้ Weapon Royale หรือว่าตู้สุ่มอาวุธเนี่ย มันจะมีเลข lucky ซึ่งถ้าเกิดเลข lucky ถึงเนี่ยน้องก็จะการันตีว่าจะได้อาวุธนั้นไปนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยพอถึงเลขถึงการันตีปุ๊บเนี่ยน้องจะได้เป็นโทเค็นไปนะครับ แล้วน้องก็สามารถเอาโทเค็นเนี่ยไปเลือกได้อยากได้ปืนอะไรหนึ่งในห้าปืนเดี๋ยวจะมีให้แลกนะ ที่สำคัญคือปกติเวลาที่ปืนมันเป็นปืนเก่าๆมาแบบนี้มันจะใช้ตั๋วไม่ได้ใช่ไหมแต่รอบนี้พิเศษใช้ตั๋วได้ด้วยนะครับ ใครที่ไปซื้อตั๋วราคาถูกๆมาหรือว่าได้ตั๋วแจกช่วงนี้เป็นช่วงแบบกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับ น้องก็สามารถเอาตั๋วเนี่ยไปใช้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเยี่ยมนะครับ กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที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 ่หนึ่งเดือนสิงหาคมตอนเที่ยงคืนนะครับ ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมตอนห้าทุ่มห้าเก้าก็คือมีเวลาให้เลือกให้เล่นหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีปืนอะไรบ้างนะชุบชุบชุบย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าข้อดีมีสามอันนะครับหนึ่งคือการันตีสองคือใช้ตั๋วได้สามคือเลือกปืนที่อยากได้ได้ด้วยนะครับสุดยอด มาดูดีกว่านะครับ จะมีทั้งหมดห้าปืนด้วยกันนะครับห้าปืนด้วยกัน เริ่มกันที่ Rifle Rifle จะมีตัวไม่มี มี Marksman Rifle นะครับ Marksman Rifle เนี่ยจะมีตัว เอส วี ดี Viper Gangster นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ ในความคิดของพี่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับ ที่ชอบอัตราการยิงอาจจะไม่ชอบตัวนี้นะครับ ใครที่แบบอยากได้อัตราการยิงเพิ่มนะครับ ก็ไปเลือกตัวอื่นเอาละกันนะครับ ก็จะมีตัวไหนบวกอัตราการยิง มีตัวนี้บวกอัตราการยิงนะครับ มีตัวนี้บวกอัตราการยิง แล้วก็มีตัวนี้บวกอัตราการยิง แต่สำหรับพี่นะครับ พี่ชอบความแรงนะครับ ตัวนี้นะครับ เอส วี ดี Viper Gangster นะครับ บวกระยะหนึ่งแล้วก็บวกเจาะเกราะหนึ่งนะครับ เจาะเกราะอย่างที่บอกไปทุกรอบเลยนะครับ คือมันดีมากๆนะครับน้องสำหรับปืนที่น้องกะใช้ยาวๆ ไปจนถึงกลางเกมหรือท้ายเกม เพราะว่าเจาะเกราะเนี่ยมันจะทำความเสียหายได้มากกว่า damage หรือว่าเออมากกว่า damage ตั้งแต่เกราะประมาณสองขึ้นไปนะครับ แต่ว่าอาจจะแล้วแต่ปืนนิดนึงนะอาจต้องไป test กันเอง แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ ซึ่งข้อดีอีกอันนึงนะครับของตัวปืนนี้ก็คือมันลดความเร็วในการเคลื่อนที่น้องนะครับ อย่างที่บอกแล้วบอกอีกนะ การลดความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยจะไม่มีผลถ้าเราไม่ได้ถือปืนนี้วิ่งหรือเดิน ถ้าน้องถือปืนลอง ถือปืนสองถือปืนพก ถือหมัด ถือคาตานะ ถืออะไรก็ตามเนี่ย ความเร็วในการเคลื่อนที่จะไม่มีผล จะมีผลแค่ตอนที่น้องถือปืนนี้แล้วขยับนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ใช้ถือปืนนี้แล้วขยับเนี่ย ก็เหมือนกับว่าความเร็วในการเคลื่อนที่มันไม่ได้โดนลดไปน้อง เหมือนได้ stat มาฟรีๆสองอันคือระยะกับเจาะเกราะโดยที่ไม่เสียอะไรไปเลยนะครับ ก็คุ้มๆนะครับ คุ้มๆ อันนี้คือปืนที่หนึ่งนะครับ ที่สามารถเลือกได้ถ้าน้องสุ่มได้โทเค็นเอาไปเลือกนะครับ ปืนต่อมาปืนที่สองก็คือจะปืนอ่าตัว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  เอ็ม สองสี่เก้า นะครับ ตัวนี้ตัว Superstar นี่บวก damage กับแม่นยำลดความเร็วในการ reload นะครับซึ่ง เอ็ม สองสี่เก้า เป็นปืนที่มีกระสุนเยอะมากๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปกลัวเรื่องต้องมา reload กระสุนสักเท่าไหร่นะครับ การใช้สถานะที่บวกพวกอัตราการยิงหรือว่า damage เนี่ยก็จะดีกับตัว เอ็ม สองสี่เก้า มากกว่านี่ตัวนี้ชื่อ Superstar นะครับ ก็มาช่วงที่อ่าเป็น Skyler ใครจำได้ อันนี้ก็เป็นตัวที่ stat เรียกได้ว่าโอเคแล้วกันนะครับ แต่ว่าพี่แอบชอบตัวนี้มากกว่าเพราะบวกอัตราการยิงสองนะถ้าเกิดใครอยากได้ตัวนี้ก็จับไปได้นะครับ ไปได้ เพราะมีการันตีเนื่องจากมีเลข lucky นั่นเองนะ ต่อมาอันที่สามนะครับ ก็จะเป็นตัว sniper นะ sniper ก็จะเป็น เอ ดับ นะครับ เอ ดับ ตัวที่มีชื่อว่า Extreme Adventure เอ้ยอย่าบอกว่าไม่มีเอ้ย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 อ๋อมีมีมีตัวนี้นะครับ ก็เป็น เอ ดับ ที่บวก damage นะครับ แล้วก็ความเร็วในการ reload ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ก็อย่างที่บอกไปว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ถ้าเราไม่ใช้ปืนก็เหมือนกับไม่ได้ลดนะ ก็เหมือนได้ damage กับความเร็วในการ reload มาฟรีๆกับปืนนี้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็น แม็ก เจ็ด นะครับ แม็ก เจ็ด ตัวตัว Hurricane Delivery นะตัวนี้ก็เป็นของจำชื่อตัวละครไม่ได้แล้วนะครับ เป็นกล่องธีมของชิโร่ชิโร่ชิโร่ Hurricane Delivery ตัวนี้บวกระยะกับความเร็วในการ reload ลดแม่นยำนะครับ stat ถือว่ากลางๆแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้แบบเป็นตัว top นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีก็กิจกรรมนี้มีการันตีสามารถไปเลือกได้นะนี่นี่ ของเด็ดจริงๆนะครับที่อยากแนะนำก็คือตัวนี้นะครับมันคือ skin ซอง ซอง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  นี่ ซอง Dead Eye นะครับซอง Dead Eye ที่บวกอัตราในการยิงสองแล้วก็ลบ magazine นะครับเรียกได้ว่าเป็นซองที่ stat ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็มาในกิจกรรมนี้ก็คือมีการันตีนะครับเพราะฉะนั้นน้องก็ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะเกลือเกินไปนะครับยังไงก็มีการันตีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเทียบ stat ของซองยาวเนี่ยตัวที่มีคนใช้เยอะๆก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นซอง Dead Eye ที่อยู่คู่กับ Free Fire มานานมากๆอ่ะตัวนี้อยู่แบบ patch โอ้โห นานมากนะครับ แล้วก็ตัวอื่นที่จะมีคนใช้ก็จะมีสาย damage เขาจะไปใช้ซองไฟกันบ้างนะครับบวก damage สอง แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับที่บวกอัตราการยิงสองความเร็ว reload หนึ่งลบ magazine นะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งนะเป็นอีกขั้นหนึ่งของซอง Dead Eye แล้วกันซอง Dead Eye ก็เป็นซองที่ stat จะ ต่ำกว่าตัวนี้ขั้นหนึ่งแต่ว่าตัวนี้แม่งก็จะราคาแพงกว่าแล้วก็ไม่มีการันตีเวลาที่มานะครับก็มักจะมาใน ตู้ อี โว นั่นเองนะครับก็ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็มาแบบสามพิมพ์เขียวนะครับ ก็จะ มั่นใจว่าน่าจะแพงกว่านะครับถ้า ถ้าน้องดวงเท่าๆกันนะนะ แล้วก็ถ้าสาย damage ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นเน้นแบบ damage จ๋าๆไปเลยแต่ว่าตัวนี้เป็นของ rare ไปแล้วนะครับก็ไม่มาขายแล้ว ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นตัวบวกทั้ง damage อัตราในการยิงแล้วก็ลดความเร็ว reload ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีแล้วแต่น้องชอบอัตราในการยิง อย่างเดียวหรือว่าชอบอัตราในการยิงแล้วก็ไม่ไปลดความเร็ว reload บางคนไม่ชอบตัวนี้เพราะว่าเขาบอกว่ามัน reload ช้านะครับก็จะมาใช้ตัวนี้กันหรือว่าสายที่งบน้อยนะครับก็จะมาใช้ตัวนี้ นะ อยากได้ก็ไปจัดนะครับในตู้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าใช้ตั๋วได้ เอาโทเค็นไปเลือกปืนได้ห้าอันนี้นะครับแล้วก็มีการันตีด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย